วิธีตัดกรรม ของชาวพุทธแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทและเห็นผลทันตา เห็นผลจริงๆ เพราะว่าลูกศิษย์ของครูเอาไปทำกันและเห็นผลกันหลายคนมากแล้วเอามาแชร์ให้กับครูฟัง กรรมอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเจอเจ้านายไม่ดี เจองานไม่ดี การเงินติดขัด ความรักห่วยแตกนะถ้าคุณเจอสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆตอนนี้นะคะ ข้อแรกแน่นอน มันคือการเรากำลังเจออกุศลวิบากหรือวิบากทางลบ นะคะที่เราเคยทำไว้แต่อดีต ที่เราเคยทำไว้แต่อดีต สิ่งแรกของการทำให้กรรมเป็นอโหสิอโหสิแปลว่าระงับคือจบ อโหสิไม่ใช่เราฉันไปอโหสิกรรมให้กับเธอนะจ๊ะฉันให้อภัยเธอคนเราจะชอบเข้าใจว่าอโหสิคือเราไปให้อภัยเขา อโหสิคือการตัดจบคือไม่เรื้อรังต่ออโหสิกรรมจะเกิดกับตัวเราได้ก็ต่อเมื่อเรา ยอมรับ 100% กับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ว่าเป็นสิ่งที่เราเคยสร้างมาให้พูดกับจิตเลยว่าเฮ้ย เนี่ยเราเป็นคนทำอันนี้มา 100% สมมุติวันนี้ครูโดนแฟนไปมีกิ๊กเนี้ย เราต้องเคยไปแย่งของคนอื่นมาแน่นอน 100% ฉันยอมรับเสร็จแล้วขอขมานายเวรเราชอบเรียกกันเจ้ากรรมนายเวรจริงๆเราต้องเรียกว่านายเวรเพราะเจ้ากรรมคือเจ้าแห่งการกระทำคือตัวเรานายเวรคือคนที่เราไปทำกับเขา ฉะนั้นให้เราทำการขอขมานายเวรเลยตั้งจิตตรงไหนก็ได้ระลึกถึงพระรัตนตรัยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแล้วบอกเลยว่า ข้าพเจ้าขอขมาพูดแบบตรงๆจากหัวใจเลย ข้าพเจ้าขอขมา ใครก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยไปล่วงละเมิดท่านไว้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รับวิบากอยู่ในขณะนี้ ข้าพเจ้ารู้แล้วถึงความเจ็บปวดที่ท่านเคยได้รับ วันนี้ข้าพเจ้าได้รับความเจ็บปวดนั้นแล้วข้าพเจ้ายอมรับสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยไปทำมาทุกอย่าง ขอให้การขอขมากรรมนี้จงเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิดแล้วคุณต้องยอมรับจริงๆนะมันจะเห็นผลได้เร็วมากเลยถ้าจิตคุณยอมรับแบบจริงๆถ้าจิตคุณไม่ยอมรับจริงๆอ่ะมันจะแบบให้ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆทำต่อเนื่องสัก7วันทำซ้ำๆจนจิตคุณยอมรับในวิบากนั้นจริงๆแต่ให้ทำไปก่อนฝืนก็ยอมฝืนแรกๆก็ทำไปเมื่อคุณขอขมาเสร็จในเรื่องนั้นๆให้ตั้งจิตตั้งเจตนางดเว้นสิ่งนั้น สิ่งชั่วๆนั้นอะที่กำลังเกิดกับเราอะ ว่าจะไม่ทำให้เกิดกับใครอีกเช่นอย่างสมมุติว่าวันนี้คุณถูกแฟนไปมีกิ๊กตั้งเจตนานับจากวันนี้จนวันตายข้าพเจ้าจะไม่ล่วงละเมิดเป็นมือที่3ของใครอีกข้าพเจ้าจะไม่ทำบางคนบอกก็ชาตินี้หนูไม่ได้ทำคุณคะ มันมาตั้งแต่อดีตการของคุณแล้วค่ะมันมากรรมวิบากมันมายังไงวันที่คุณไปโกงคนอื่นเขา แล้วพอคุณโกงคนอื่นเขาได้คุณยินดีในความ พังของคนอื่นอะพูดง่ายๆ พอคุณยินดีในความพังจิตธรรมชาติพอยินดีปุ๊บมันดึงอันนั้นเข้ามาอยู่ในจิตฉะนั้นคุณโกงคนอื่นเสร็จปุ๊บคุณยินดีที่คุณโกงได้คุณเห็นความพังของคนอื่นเป็นความสุขคุณจึงดึงเอาความพังนั้นมาไว้ในกรรมวิบากของคุณที่คุณจะต้องเจอในชาตินี้ฉะนั้นไม่มีใครทำอะไรคุณค่ะมันคือของที่เราทำมายอมรับให้ได้ ยอมรับปุ๊บขอขมาตั้งเจตนางดเว้นวันนี้เราถูกใครมาแซะแซะตั้งแต่นี้จนวันตายฉันจะไม่ไปพูดจาให้คนอื่นเจ็บปวดอีกให้ตั้งอย่างนี้เลยนะคะแล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะทำจิตให้เป็นกุศลติดต่อเนื่องทำจิตให้เป็นกุศลโดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยถ้าเป็นพุทธหรือถ้าเป็นคริสต์หรืออิสลามให้พูดคำว่าขอปัญญาสัจจะและความดีเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าครูเชื่อว่าพระเจ้ายินดีในปัญญาเพราะพระเจ้าก็คือปัญญาสัจจะความดีใช่ไหมคะฉะนั้นให้เราระลึกถึงพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งประเสริฐของข้าพเจ้า พุทธะแปลว่าปัญญาธรรมะแปลว่าความจริงสังฆะแปลว่าความดีนะถ้าเป็นพี่น้องอิสลามเป็นพี่น้องคริสต์ก็พูดเลยปัญญาสัจจะความดีเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าจากนั้นนะคะข้อที่5นะคะอันนี้เป็นตัวแบบสำคัญมากประกาศพระปริตรชื่อบทว่ารัตนปริตร ปริตรแปลว่าเครื่องกั้นเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าให้ไว้สำหรับชาวพุทธอยู่ในรัตนสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกเลยนะคะเอาไว้ช่วยเรื่องติดขัดทั้งหลายในชีวิตไม่ว่าจะติดขัดด้วยโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะติดขัดด้วยการเงินการงานใดๆก็แล้วแต่หรือถูกคุณไสยหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ประกาศรัตนปริตรแล้วด้วยบทสุดท้ายที่ลงท้ายอะค่ะเช่นสมมุติวันนี้คุณถูกวิบากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรบกวนแสดงว่าคุณต้องตั้งเจตนางดเว้นศีลข้อหนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้ววันที่คุณมีโรคกระสอบกระแสก็แปลว่ามันเป็นวิบากของการที่คุณไปละเมิดชีวิตคนอื่นมาก่อนไป search ดูได้นะคะของพระอาจารย์ต้นบทแปลรัตนปริตรบทแปลนะคะ หรือธรรมนาวาวังรัตนปริตรเนี้ยไป search ดูได้ ให้ประกาศท่อนสุดท้ายว่าด้วยสัจจะวาจานี้ ขอ อะไรก็ว่าไปเช่นสมมุติคุณติดขัดเรื่องเงินคุณก็บอกว่าด้วยสัจจะวาจานี้ขอจงเปิดทางมาแห่งโภคทรัพย์ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดถ้าคุณติดขัดเรื่องความรักด้วยสัจจะวาจานี้ขอให้ข้าพเจ้าได้พบคู่ครองที่เป็นคู่บุญกัลยาณมิตรด้วยเถิดโอเคไหมคะ ข้อ6ค่ะทำบุญนะคะทำบุญทำสังฆทานรวมไปถึง ทำกิจของสงฆ์เช่นไปกวาดลานวัดไปเช็ดถูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นมหากุศลอยู่ในพระไตรปิฎกเวลาทำกิจต่อสงฆ์เนี่ยสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญเนี่ยมันจะทำให้กำลังบุญของเราอะมากการสละแปลว่าการทำทานเนี่ยมันทำให้เราอะค่ะมีใจที่ใหญ่ เพราะคนที่ไม่ทำทานคือใจมันเล็กใจมันเล็กมันก็ดึงแต่ความจนความขัดสนเข้ามา วันที่เรา ทำทานด้วยจิตของการสละไม่ใช่ทำด้วยโลภนะทำด้วยจิตสละ มันจะทำให้ใจของเราอ่ะมันถูกขยายขึ้นมันจะเปิดทางมาแห่งโภคทรัพย์ให้กับเราและตัวสุดท้ายค่ะสำคัญที่สุดทำสิ่งที่ควรทำเข้าใจไหม เช่นคุณอยากมีเงินก็ไปร่ำไปเรียนไปฝึกไปทำงาน ทำซะ บางคนบอกว่าครูงี้ทำแค่ข้อสุดท้ายอย่างเดียวได้ไหมก็ไอ้ที่ลูกศิษย์ครูอ่ะที่ผ่านมามันทำข้อสุดท้ายอยู่อย่างเดียว ก็หนูก็ทำสิ่งที่ควรทำหนูก็ทำมาหากินตั้งใจทำมาหากินทำไมมันติดขัด ครูก็เลยให้มันเพิ่มตามที่พระอาจารย์สอนครูมาอีกที1ข้อ1ถึง6มันกลับมาบอกครูมันคนละเรื่องเลยชีวิตหนูเติบโตมันเอาผลลัพธ์มาให้ครูดูเยอะมากทำสิ่งที่ควรทำคืออะไรถ้าติดขัดเรื่องความรักก็ไปฝึกไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเองไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเพื่อให้เราได้สื่อสารกับความรักที่ดี ถ้าติดขัดเรื่องโรคภัยคุณก็ดูแลสุขภาพของคุณให้ดี แค่นั้นน่ะทำสิ่งที่ควรทำ นะคะที่ทำไมบางคนชอบแบบว่า ก็ทำข้อสุดท้ายไปเลยได้ไหมก็ได้ก็ถ้าทำแล้วมันดีก็ทำแค่ข้อนั้นเลยจริงๆแล้วทำแค่ข้อสุดท้าย แต่วันนี้บางคนทำดีเต็มที่แล้วก็ดูแลสุขภาพทำไมโรคร้ายยังมา ใช่ไหม หนูตั้งใจทำงานทำไมมันไม่รวยสักทีล่ะครู หนูก็พูดจาดีๆกับแฟนแล้วทำไมหนูได้แต่แฟนที่ไม่ดีล่ะครู เห็นไหมบางคนทำข้อสุดท้ายอยู่แล้วก็ไปเพิ่มข้อ1ถึง6ทำเต็มที่นะกับเรื่องนี้แล้วมาดูกันนะคะนี่คือการ แก้กรรมในวิถีพุทธที่ใส่คำว่ากุศลหรือความฉลาดลงในจิตยอมรับจะไปดีดดิ้นสิ่งที่เจอทำไมก็มันเจอแล้วมันเกิดแล้วยอมรับขอขมาเสียเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในกรรมเชื่อในผลของกรรมอะไรที่เจอไม่มีใครบันดาลทั้งสิ้นเกิดจากสิ่งที่เราสร้างมาเองทั้งนั้นตั้งใจเจตนาเราเคยพลาดเราจะไม่พลาดอีกนะคะทำจิตให้เป็นกุศลอยู่เนืองๆพอจิตมันสูงมันก็ดึงแต่คลื่นสูงเข้ามาประกาศรัตนปริตอีกคลื่นยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำบุญทำให้จิตเรากว้างแล้วทำเหตุปัจจัยให้ถึงพร้อม มาดูกันว่ามันจะไม่ดียังไงนะขอให้ทุกคนหลุดพ้นจากวิบากที่เจอตอนนี้ให้ได้ทุกคนค่ะ